อาหนัตนาคาทิบบอดีบาร,ะระมีไพศาลผู้สุ่มส่งองค์ยสมันโซพันผ่องใสองค์ศีสันตานาคมาหให้เดชุพยาธีสุขเกวรบรุตรกม งเพชรพานคาราสิริชุมโซพินคงพญามุนจันทรวินทํานำผัไทยยีคงนาแสนสิริจันทราพาบุญญาโยหญิงคงผู้ชงประเสืิฐสิงหนิ่งแมงจอมใจคงฮันตะสีทวาลินพากันลัมเก่าพระองค์ส 浪。